สวัสดีค่ะ วันนี้ Yay Yao จะมาสอนวิธี การที่เราไม่ต้องถักโซ่นะคะเราจะขึ้น ถักไม่ถักโซ่ค่ะวันนี้นะเราจะ แบ่งด้ายออกเป็นสองเส้นอย่างนี้นะคะ ทบด้ายให้เป็นสองเส้นนี่ค่ะ เนี่ย ก็จะเอายาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ทบด้ายให้เป็นสองเส้นแล้วก็ทบหัวเข้าหากันแบบนี้นะจ๊ะ ทีนี้ Yay Yao จะพามาทำ ถัก ได้เป็นแบบนี้ แล้วก็จะทำโซ่ โดยการไม่ถักโซ่นะคะเราจะขึ้นเป็นแถวที่หนึ่งไปเลย จะเป็นวิธีลัดนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับ พลิกกลับไปได้นี่ค่ะ พลิกกลับได้ แล้วเราก็จะสอด สอดด้ายเข้าไป สอดด้ายแบบนี้นะคะให้ให้ตัวข้างบน โค้งทับทับตัวข้างล่าง แล้วก็เอาเข็มสอดเข้าไปในรู แล้วเราก็จะดึงเส้นนี้มา สอดเข้าหากันมันก็จะกลายเป็นโซ่หนึ่งนี่นะคะ เนี่ยได้แล้วค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเอา ตัวตัวที่เป็นตัวข้างนอกเป็นตัวนี้นะคะ เส้นนี้เราจะเอาเส้นนี้ไว้ข้างนอก แล้วทีนี้เราก็จะ เอาทับ เอาเส้นเอาเส้นที่มีอยู่กับ ตัวเส้นหางไว้ข้างนอก แล้วเส้นที่อยู่กับไอ้หล่อไอ้ ม้วนด้ายนี่เอาไว้ไว้ข้างล่างนะคะ ตัวนี้จะดูจะยากหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็จะเอา เอาเส้นนี้ทับ แบบนี้เลยค่ะ ไปคล้องหัวคล้องที่หัวเข็ม คล้องหัวเข็ม พอคล้องหัวเข็มได้แล้ว เราก็จะดึง ด้าย ด้ายเส้นที่อยู่กับก้อด้าย สอดเข้าไปสองเส้น สอดแบบนี้เลยโอ้ย หลุดอีกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะเราก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้เป็น แล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะเอาเส้นนี้สอด เนี่ยค่ะโอ้ยสอดข้างล่าง สอดกลับหลังนะคะสอดไปข้างหลัง เนี่ย เอาเส้นที่อยู่ในนิ้วโป้งเนี่ยยาวๆเนี่ย คล้องหัวด้ายไปข้างหลัง แล้วเราก็ พันหัวหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ทำอีกไปเรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ นี่ นี่ เราก็จะ ได้แถวหนึ่งเลยโดยไม่ต้อง ทำหักโซ่ให้ยุ่งยาก เป็นทางลัด
Så vet jag att det har varit lite eh, strul invändigt tekniskt sett.
ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เอาได้ได้เส้นที่อยู่นิ้วโป้ง คล้องใส่หัว โดยให้เส้นไปอยู่ข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็ พันหัวหนึ่งครั้ง โค้งโค้งไปหนึ่งครั้ง พันหัว โค้งไปหนึ่งครั้ง พันหัวสอด โค้งไปหนึ่งครั้ง ก็สอดได้ เราก็จะทำหลวมๆหน่อยเพราะว่าตอนเราจะถักมันจะได้เสียบรูเข้าง่ายๆเนาะ ง่ายมากเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ถ้าทำคล่องมันก็จะเร็วขึ้นเนาะ สบายสบาย ชอบทำจ้ะ ทำแล้วมันมีความสุขดี <laughs> คลิปนี้ถึงไม่มีคนดูเยอะๆก็ทำ เดี๋ยวสักวันคนจะย้อนกลับมาดูเราเองนี่ไง เราจะเอากี่แถวแล้วก็ นับดูนะคะ เนี่ยด้ายก็จะเป็นแบบนี้เลย โซ่ก็จะเป็นโซ่โซ่สองชั้น เนี่ย หนึ่งนี่ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่ง และตัวข้างหลัง ตัวข้างหลังก็จะเป็นสองค่ะกลายเป็นโซ่ double เป็นโซ่สองสองโซ่ เป็นโซ่ double นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะกลับหลัง ถ้าเราถ้าเราไม่ทำต่อเราก็จะ ทำแถวต่อไปแล้วก็ขึ้นโซ่สองโซ่ แล้วก็พลิกกลับหาตัวเอง พลิกกลับด้านหาตัวเองโดยอันนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละ เราก็จะเสียบเข้า รู ถักสองโซ่เมื่อกี้ไม่เข้านะคะเราจะเสียบนับ นี่โซ่ที่หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เสียบเข้าที่รูที่สาม แล้วเราก็จะได้แถวที่สองทันทีเลย ง่ายๆจ้ะพี่น้อง หรือเราจะทำเป็นที่รัดแขนก็ได้ ทำเป็นสายคล้องแขน ถักไปเรื่อยๆแล้วก็คล้องเป็นแขนเหมือนเหมือนที่พระเพิ่น ทำสายสิญจน์ให้พวกเรา เสียบเข้ารู เราก็ถักไป เสียบตรงรู ตรงนี้จะง่ายสบาย นะจะสวยด้วย
In i spelet. Han måste bli mycket mer delaktig.
นี่
Det är han som ska styra
เราก็จะได้แถว
toucherna, de fina
แถวที่หนึ่งหรือแถวที่สอง
Just det där han ska bidra
ถือว่าเป็นแถวที่หนึ่งแล้วกัน
kreativitet. Då måste man spela in honom.
นี่ ง่ายจ้ะพี่น้อง ทำสบายสบาย ถ้าใครที่ชอบถักก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ถักง่ายง่ายสบายสบาย เราจะถักแบบอื่นก็ได้
Tofan.
ถักลายพันหัวเข็มหรือว่าจะถักเป็น เริ่มต้น ถือว่าถักเป็นถักโซ่เริ่มต้นแล้วต่อจากนั้นเราก็จะทำลายลายอื่นไป วันนี้ Yay Yao ก็จะมาโชว์แค่ตรง ตรงนี้ก่อน เนี่ย การถัก การขึ้นแถวที่หนึ่งโดยไม่ต้องถักโซ่ กระโดดข้ามโซ่ไปเลยพี่น้อง
Bollen återigen, för att det finns inte så mycket alternativ. Titta här, Önder är den som har rört sig väldigt mycket, men om tittar nu, det finns inga alternativ riktigt för Turkiet att spela framåt.
ถ้าถักยาวหน่อยเราก็จะใช้ ใช้นิ้วโป้งกับข้างที่เข็มดึงดึง ดึงได้ดึงได้ที่เราถักดึงพรมที่เราถักแล้วนะ
Ta lite löpningar.
ดึงแผ่นที่เราถักแล้ว
Behöver man lugna ner tempot. Gå ner i varv.
มันก็จะง่ายขึ้น
Det är lite för ofta det ser ut så på Turkiet att man inte hittar kombinationsspelet för det är väldigt få löpningar runt omkring. Ingen som gör
Yay Yao ก็จะมาทำคลิปให้ดูทุกวันทุกวันนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็เข้ามาดูได้ค่ะ ทำไม่ยาก ถ้าใครที่ชื่นชอบ ก็ Yay Yao ก็จะทำคลิปใหม่ไปเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า นี่เราก็จะได้แล้ว จะเสร็จแถวที่หนึ่งละ
Tofan.
รูสุดท้ายแล้ว นี่ ก็จะสวยงาม ข้างหลังของเราก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ข้างหลัง จะง่าย ง่ายกว่าถักโซ่เส้นเดียว นี่
Där hittar de lite fart Turkiet.
มันจะถักเป็นสายแขนก็ได้นะคะพี่น้อง สาย สายแขนแบบนี้ สายทำเป็น เนี่ย ก็จะสวยงาม เหมือนที่พระเพิ่นทำสายสิญจน์ให้ เราก็ทำแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ก็ให้พี่น้องมีความสุขในการ ถัก Crochet ใครที่ชื่นชอบการถัก Crochet ก็จะรู้สึกว่ามีความสุข ได้เห็นผลงานของตัวเองออกมาอย่างสวยงาม น่าชื่นชม นี่แหละค่ะ
Inte bra passflytt av Mariano.
มันก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้
Fransmän precis framför
อันนี้ข้างหน้า ถ้าเราจะถักอีกแถวหนึ่งแล้วก็กลับด้าน กลับด้านก็ถักอีกแถวหนึ่ง ถักไปเรื่อยๆจ้ะ เราก็จะได้เป็นแผ่นๆขึ้นไป หรือว่าจะเว้นช่อง หรือว่าจะถักไปพันหัวเข็ม อีกเข็มอีกหนึ่งก็ วันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้คลิปต่อไปยาวๆก็จะมาบอกวิธีการอื่น วิธี บอกลายอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
Turkiet och då har de spelare med i offensiv straffområdet i Turkiet. Oj. Ja, det där var en gåva från Ronaldo till Turkiet.